สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊บมาชวนฝึกโยคะแป๊บหนึ่งอีกแล้วนะคะ ห้า นาทีนี้เราจะมาฝึกท่าโยคะที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของขา แล้วก็ช่วยสร้างความสามารถในการทรงตัว อาจจะไม่ได้สร้างเพราะมีอยู่แล้วเนาะ เสริมละกัน เสริมความสามารถในการทรงตัว แล้วก็ เสริมสร้างสมาธิด้วยนะคะ เรากดจับเวลาแล้วเหลือแค่สี่นาทีครึ่งเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากยืนตัวตรงเนาะ ยืนตัวตรงแล้วเอามือจับสะโพกค่ะ หายใจเข้าเขย่งเท้าขึ้น หายใจออกเอาเท้าวางลง แค่นี้ก็รู้สึกว่ายากแล้วใช่ไหมคะ ทำยังไงให้ง่ายขึ้น ขยับเท้าให้ห่างกันมากขึ้นค่ะ ดูให้เท้าชี้ตรงไม่ชี้เฉียงออกนะคะ เท้าขนานกันแล้วเขย่งเท้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆวางเท้าลง หายใจเข้าเขย่งเท้าขึ้น หายใจออกวางส้นเท้าลง พอได้อยู่เนาะ หายใจเข้าเขย่งเท้า หายใจออกต่อเนื่องเลยนะคะ เข้า เราได้ให้กล้ามเนื้อน่องทำงานค่ะ ออก กล้ามเนื้อน่องก็จะกระชับขึ้น เข้า แข็งแรงขึ้น ออก อีกสองครั้งค่ะ เข้า ออก ครั้งสุดท้ายหายใจเข้าค้างไว้นะ ไหน ค้างไว้แล้วยกส้นเท้าไว้ ไหนกางแขนได้ด้วยไหมคะ งอข้อศอกได้ไหม ยืดแขน งอข้อศอก ยืดแขน งอข้อศอก อีกสองครั้งค่ะ เข้า ออก ครั้งสุดท้ายเข้า อ๋อ เก่งมาก ข้อศอกงอไว้นะคะ แล้วค่อยๆวางส้นเท้าลง ขยับเท้าชิดติดกัน เขย่งเท้า ดึงเข่าเข้ามาหาหน้าอกค่ะ ทรงตัวค้างไว้ตรงนี้ อีกสามลมหายใจ น้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้าย สอง ค้างไว้ หนึ่ง อ่า ให้เอามือช่วย มือจับเข่าข้างขวา ดึงเข่าขวาเข้ามาสูงสูง ดันหัวไหล่ลงนะ ดันข้อศอกลง ยกหน้าอกขึ้น ไหน เหยียดเหยียดดึงปลายนิ้วเท้าลง แล้วดึงเข่ามาหาหัวไหล่ข้างขวา ทรงตัวดีๆ ค้างไว้ตรงนี้ อีกสามลมหายใจ ใช้กล้ามเนื้อขาข้างซ้ายทรงตัวนะคะ สอง หนึ่ง อย่าเพิ่งวางได้ไหม แป๊บเดียวนะ เอาเท้าขวาแปะด้านในต้นขาข้างซ้ายค่ะ กางเข่าออกพนมมือเข้าหากัน ดันหัวไหล่ห่างจากหูเกร็งหน้าท้อง ดันนิ้วโป้งของนิ้วเท้าข้างซ้ายนะคะ อีกสองลมหายใจนะ ยืดหลังตรง สุดท้าย ดีมากค่ะวางเท้าลงมากางข้อศอกออกค่ะหายใจเข้า หายใจออกเขย่งเท้าซ้ายขึ้นมายกเข่าซ้ายให้สูงใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยยืดหลังไว้อีกสองลมหายใจค่ะ เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งสุดท้ายแป๊บเดียวเท่านั้นเองมือประสานกันค่ะจับเข่าพอจับเข่าแล้วอาจจะรู้สึกมั่นคงขึ้นใช่ไหมคะไหนลองยกเข่าให้สูงขึ้นอีกได้ไหมจะได้ยืดสะโพกและยืดหลังมากขึ้นดันหัวไหล่ลงค่ะขาขวายืดตรงได้เลยอีกสามลมหายใจ สอง หนึ่งกางเข่าซ้ายออกค่ะฝ่าเท้าซ้ายมาแปะที่ต้นขาข้างซ้ายใช้ต้นขาดันเท้าเท้าดันต้นขานะคะมือพนมเข้าหากันกลางหน้าอกท่านี้ชื่อท่าต้นไม้เวลาที่แบบโฆษณาจะสื่อว่าแบบ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สุขภาพดีก็มักจะใช้ท่าต้นไม้กันนะคะคิดว่าเพราะว่ามันดูแบบไม่ซับซ้อนมากดูแบบไม่น่ากลัวแต่ว่าก็ยังสื่อความเป็นโยคะได้ก็น่าสนใจนะคะว่าทำไมเขาถึงเลือกท่าต้นไม้กัน บ่อยครั้งมากขนาดนี้อีกลมหายใจหนึ่ง ดีมากค่ะจากนี้วางเท้าลงมาห่างไปหนึ่งช่วงสะโพกไหนลองเขย่งเท้าขึ้นมาใหม่สิเขย่งแล้วมือจับสะโพกได้ไหมคะงอเข่าร่วมด้วยพอเราเขย่งแล้วงอเข่าลงไปเนี่ยเราได้ใช้ทั้งกล้ามเนื้อขาตลอดแนวตั้งแต่น่องขึ้นมาถึงต้นขาและสะโพกเลยอีกสองลมหายใจเท่านั้น สุดท้ายเขย่งไว้อย่าเพิ่งวางนะเขย่งไว้ยืดขาตรงเขย่งเขย่งเขย่งหายใจเข้า หายใจออกวางส้นเท้ากางแขนข้างลำตัวเท้าชิดกันหมดเวลาแล้วเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้ใช้กำลังขา แล้วก็ฝึกการทรงตัวกำกำลังขาเนี่ยตลอดแนวเลยเนาะตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นมาถึงน่องถึงสะโพกขึ้นมาจนกระทั่งถึงหลังด้วยซ้ำบางคนถ้าเกิดว่าออกกำลังกายแบบอื่นอย่างเช่นวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานที่ใช้กำลังขาเยอะๆบางครั้งก็เราก็จะพบความสามารถ ของกล้ามเนื้อมัดเล็กๆเวลาที่เราฝึกโยคะนะคะอย่างการเขย่งอะไรแบบนี้เราจะได้เจอกล้ามเนื้อมัดเล็กๆขึ้นไปถ้าเกิดว่าใครฝึกห้านาทีแล้วยังไม่จุใจไปเลือกคลิปอื่นใน YouTube หรือว่าไปเปิดคลิปอื่นของจิ๊บในแก๊งจักจั่นก็ได้นะคะสมาชิกในแก๊งก็เปิดดูได้ใครยังไม่เป็นสมาชิกแก๊งเราก็สามารถสมัครเข้ามาได้เดี๋ยววันนี้จะไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววันหลังจะมาชวนฝึกโยคะแป๊บหนึ่งใหม่ใครไปเที่ยวไหนก็เที่ยวให้สนุกนะเที่ยวเผื่อด้วยนะคะแล้วก็ระวังรักษาสุขภาพกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ